สวัสดีครับ FC วันนี้ผมพาทุกท่านมาดูเครื่องสวยๆอีกตัวนะครับ วันนี้ผมพาทุกท่านมาดูเครื่องยี่ห้อมิตซูบิชิ TU43 ถังล่าง ไปดูกันเลย ตัวนี้จะเป็นเครื่องมิตซูบิชิแท้นะครับ นะแล้วก็เป็นถังล่างนะครับ แล้วก็เป็นลานเบาตัวนี้เป็น Miracle Start นะครับ ตัวนี้จะมีน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ7โลครึ่งนะครับ43 cc 2แรงม้าที่ 7,000 รอบมาดูอะไหล่ต่างๆ ตัวนี้นะตัวนี้จะเป็นโคหางนะครับแท้นะครับเป็นของมาเทนนะครับมาเทนได้รับอนุญาตให้ใช้หางชนกับเครื่องมิตซูในประเทศไทยนะครับ มาดูตัวไกเร่ง ตัวไกเร่งก็จะเป็นแบบกำเร่งนะครับ ก้านจะยาวจะไม่เจ็บนิ้วนะครับ แล้วก็มีล็อกเร่งด้วย สวิตช์เปิดปิดอยู่ที่นี่ นี่คือป้ายมิตซูบิชินะครับที่ได้รับอนุญาตให้ใช้ในประเทศไทย ตอนนี้มาดูหัวเกียร์สามเหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นทรงมาตรฐานนะครับ ตัวนี้บึกบึนแข็งแรงใช้ดีแน่นอนนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะไปลองสตาร์ทเครื่องตัวนี้ให้ทุกท่านดูนะครับ ว่าเสียงของเขาเป็นยังไง ไปดูกันเลย วิธีสตาร์ทเครื่อง มิตซูบิชิ TU43 นะครับก่อนอื่นเราก็เช็คสวิตช์ก่อนนะครับ เอาขึ้นบนแปลว่า stop เอาลงแปลว่าสตาร์ทนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็กดที่ยางกดปั๊มนะครับ ด้านล่างเนี่ยนะครับ กดให้มีน้ำมันขึ้นมานะครับ จนกระทั่งมีไหลกลับอย่างนี้ถือว่าเต็มคาบูแล้วนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็เปิดโช้ค เอาขึ้นแปลว่าปิดโช้คนะครับ นี่ปิดโช้คเอาลงแปลว่าเปิดโช้คนะครับ ปิดโช้คแล้วก็สตาร์ทเครื่องให้มัน ติด แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเราก็มาเปิดโช้คแล้วก็สตาร์ทใหม่อีกทีนะครับ ลองดูนะครับ เวลามันเริ่มติดแล้ว เราก็เปิดโช้ค แล้วก็สตาร์ทใหม่อีกทีนะครับ เสียงเขาจะนุ่มนะครับ ไม่แหลมไม่แสบหูนะครับ ท่านทราบไหมครับว่ามิตซูบิชิทำแต่หัวเครื่องอย่างเดียว แล้วเขาให้อนุญาต หางนะครับ แต่ละพื้นที่ไต้หวันญี่ปุ่นเมืองไทยเนี่ยเขาจะให้โรงงานในประเทศนั้นเนี่ยทำหางให้หางเหล่านั้นก็จะเป็นหางมิตซูแท้ทั้งสิ้นนะครับ ท่านใดมีคำถามก็ลองทักมาถามกันได้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปหาคำตอบมาให้ ขอบคุณที่รับชมครับ